สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับวิชาสังคมศึกษานะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีค่ะ การเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีนั้น เราจะควรมีบทบาทและลักษณะพฤติกรรมอย่างไรนั้น ไปติดตามได้เลยค่ะ บทบาทของผู้นำนะคะ ผู้นำจะเป็นผู้ที่เป็นหัวหน้า ผู้ที่คอยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสมาชิกค่ะ หรือจะเป็นผู้ที่คอยชี้แนะสั่งการ และให้การช่วยเหลือในกลุ่ม พร้อมทั้งยังสามารถนำพาการปฏิบัติงานให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ได้ค่ะ และผู้นำที่ดีนะคะ ควรจะมีอะไรบ้าง ผู้นำที่ดีควรจะมี 1 ปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ 2 ฉลาดรอบรู้มีไหวพริบ 3 นะคะ ควรที่จะเห็นประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ของส่วนตนค่ะ 4 มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี 5 นะคะ ควรที่จะยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ 6 นะคะ ควรที่จะเป็นคนที่มีความริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ 7 มีความอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เห็นแก่ตัวเองค่ะ 8 วางตัวเสมอต้นเสมอปลาย ไม่เย่อหยิ่งค่ะ 9 นะคะ ยกย่องชมเชย และให้เกียรติผู้อื่นค่ะ ซึ่งการให้เกียรติเป็นสิ่งที่ดีนะคะ และ 10 ค่ะ มีความยุติธรรม วางตัวเป็นกลางข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ ซึ่งผู้นำควรที่จะวางตัวเป็นกลาง ไม่เห็นแก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ผู้นำในระดับต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในระดับประเทศค่ะ ซึ่งนั่นก็คือท่านนายกรัฐมนตรีนั่นเอง ต่อไปนะคะก็จะเป็นในระดับจังหวัดค่ะ ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดของแต่ละจังหวัดค่ะ นายอำเภอนะคะ ต่อไปค่ะ เทศบาลก็คือนายกเทศมนตรี ในระดับตำบลนะคะก็คือกำนัน และระดับหมู่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้นำในระดับต่างๆนะคะ บางท่านอาจจะมาจากการเลือกตั้งนะคะ หรือมาจากการแต่งตั้งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผู้นำในระดับมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งผู้นำในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ นั่นก็คือท่านอธิการบดีค่ะ ต่อไปผู้นำในระดับโรงเรียนก็คือท่านผู้อำนวยการนั่นเอง ส่วนในระดับของนักเรียนทั้งหมดนะคะก็คือประธานนักเรียนค่ะ ในห้องเรียนก็จะมีคุณครูประจำชั้น หรือหัวหน้าห้อง หรือวัดนะคะก็จะมีเจ้าอาวาส รวมถึงผู้นำในระดับครอบครัวของเรา นั่นก็คือคุณพ่อหรือคุณแม่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นบทบาทของผู้ตามค่ะ ผู้ตามนะคะก็คือสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม และปฏิบัติกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ตามที่ผู้นำได้ให้คำแนะนำหรือชักจูงชี้แนะนะคะ เพื่อให้กิจกรรมต่างๆนั้นได้สำเร็จหรือลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ เรามาดูลักษณะของผู้ตามที่ดีกันบ้างนะคะ ผู้ตามที่ดี 1. ควรที่จะยกย่องให้เกียรติผู้นำ 2. นะคะ มีความอดทน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคค่ะ 3. มีความกระตือรือร้นตั้งใจทำงาน 4. นะคะ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ สามารถทำงานกับผู้นำได้ รวมทั้งสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนๆ หรือสมาชิกในกลุ่มชุมชนได้ค่ะ 5. ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ 6. ค่ะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ 7. นะคะ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอาเปรียบผู้อื่นค่ะ และ 8 นะคะ ก็คือการที่ต้องให้เกียรติผู้นำ ให้เกียรติผู้อื่น รวมถึงให้เกียรติสมาชิกในกลุ่มในชุมชนของตนเองด้วยนะคะ เพราะแต่ละคนมีความหลากหลาย ต่อไปนะคะ การทำงานกลุ่มให้มีประสิทธิภาพ การทำงานกลุ่มเพื่อให้มีประสิทธิภาพ ควรปฏิบัติดังนี้ก็คือการทำงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเต็มความสามารถ มีความสามัคคี และสมาชิกในกลุ่มต้องมีทัศนคติที่ดีในการทำงาน รวมไปถึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือการยอมรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกในกลุ่ม และตัดสินใจด้วยการใช้เหตุผลค่ะ เพราะหากเราใช้เหตุผลในการแก้ปัญหานะคะ ก็จะสามารถทำงานให้ได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นประโยชน์ของการทำงานกลุ่ม การทำงานร่วมกันนะคะ ด้วยความสามัคคี ก็จะทำให้งานที่ได้รับมอบหมาย หรืองานที่ทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะถ้าเราใช้ความคิดร่วมกัน และแก้ปัญหาร่วมกันนะคะ ก็จะสามารถนำพา หรือสามารถทำให้งานกลุ่มประสบความสำเร็จไปในทางที่ดีได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับผู้นำและผู้ตามกันอีกครั้งหนึ่ง เด็กๆอย่าลืมนำไปทบทวนกันด้วยนะคะ
การเป็นผู้นำที่ดี การอยู่ร่วมกันในสังคมนั้น ย่อมมีการทำกิจกรรมหรือการทำงานร่วมกัน ซึ่งงานจะสำเร็จได้นั้น เราจึงต้องมีหัวหน้ากลุ่ม หรือที่เรียกว่า ผู้นำ เพื่อมาเป็นหลักสำคัญในการดำเนินงานให้เป็นไปตามขั้นตอนที่ได้วางแผนไว้ โดยบุคคลที่จะมาเป็นผู้นำได้นั้น ต้องเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับจากสมาชิกของกลุ่ม การเป็นผู้นำที่ดี ต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีเหตุ มีผล มีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์สุจริต วางตนเป็นกลาง และให้ความยุติธรรมแก่สมาชิกทุกคนเท่าเทียมกัน เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น ต้องกล้ารับผิดชอบ แสดงความสามารถเต็มที่ ไม่ทอดทิ้งสมาชิก เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายที่วางไว้ด้วยกัน การเป็นผู้ตามที่ดี เมื่อมีผู้นำแล้ว ต้องมีผู้ตามที่คอยให้ความร่วมมือกับผู้นำในการทำกิจกรรมและรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย เคารพในกฎ ระเบียบ กติกาของกลุ่มหรือชุมชน ให้ความร่วมมือ เคารพ เชื่อฟัง และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำ การทำงานกลุ่มให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ในการทำงานเป็นกลุ่มอย่างมีประสิทธิภาพนั้น ต้องมีทั้งผู้นำและผู้ตาม ร่วมมือกันศึกษา รวบรวมข้อมูล ช่วยกันวางแผนการทำงาน เคารพสิทธิและหน้าที่ของผู้อื่น ใช้เหตุผลในการตัดสินใจ และที่สำคัญ สมาชิกทุกคนต้องสามัคคี มีความเสียสละ และรู้จักให้อภัย การทำงานถึงจะดำเนินไปได้ด้วยดี ประสบผลสำเร็จ ดังนั้น การได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองดี เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ทุกคนต้องรู้จักปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบของตนเอง รักใคร่กลมเกลียว ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
ทีนี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีสามารถทำได้อย่างไร พี่สุดเขตเชื่อว่าน้องๆต้องปฏิบัติตนได้ถูกต้องอย่างแน่นอน ส่วนบทเรียนหน้าพี่สุดเขตจะมีอะไรน่าสนใจมาฝาก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย